สวัสดีค่ะพบกับน้องโบ๊ทนะคะ รายการ Projector ศูนย์แปด นะคะ ในคลิปนี้นะคะทางน้องโบ๊ทนะคะจะมาพรีวิวขาแขวนสำหรับโปรเจคเตอร์แต่ละรุ่นนะคะว่าเหมาะสมกับโปรเจคเตอร์แบบไหนและข้อดีของแต่ละโมเดลนะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยนะคะ นี้นะคะเรามาเริ่มต้นด้วย Vertex แอล เอช จี ศูนย์เจ็ด นะคะ ซึ่งมีให้เลือกสองสีนะคะ สีขาวและสีดำนะคะเจ้าตัวนี้จะเป็นรุ่นขายดีของร้านเลยนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับสำหรับโปรเจคเตอร์พวก Epson รุ่นเริ่มต้นอย่าง Smart Series จนถึงโปรเจคเตอร์ที่แบบไซส์ขนาดกลางนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือรองรับน้ำหนักได้ถึง แปด กิโลนะคะ สามารถยืดได้ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า เซนนะคะ และสามารถ adjust ก้มเงยได้นะคะ ประมาณ สิบสองถึงสามสิบห้า องศากันเลยเนาะ ค่ะ ทีนี้เรามาตามมาที่รุ่น Red นะคะ ซี เอ็ม สี่สามหกห้า นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะสามารถ ยืดได้ สี่สิบสามถึงหกสิบห้า เซนนะคะ แต่จริงๆ ถ้าลูกค้าต้องการโปรเจคเตอร์อาขาขาแขวนโปรเจคเตอร์ให้มันสั้นลงก็สามารถ adjust เอาขาขาตรงเนี้ยออกได้เลยทั้งสองรุ่นเนาะอ่าซึ่งเจ้าตัวเนี้ยอ่าเรามาดูก่อนเนาะว่าขนาดที่รองรับโปรเจคเตอร์ก็คือสามารถได้สูงสุดอ่ายี่สิบ กิโลกรัมนะคะอ่าและก็วัสดุ material ก็คือจะเป็นเหล็กหนาอย่างดีเลยเนาะค่ะราคาตอนนี้เราก็มีโปรพิเศษเลยค่ะ ซึ่งอยู่ที่อ่าหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ มีให้เลือกสีขาวเพียงสีเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่มีสำหรับโปรเจคเตอร์ที่มีขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็ยืดได้สูงสุด นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูขาแผงนะคะที่สามารถยืดขนาดได้ยาวขึ้นจากตัวที่แล้วนะคะเป็น Vertex รุ่น แอล เอช จี ศูนย์แปด นะคะ มีให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ซึ่งเจ้าตัวของ Vertex เนี่ยนะคะก็คือสามารถปรับความยาวได้ตั้งแต่ สี่สิบหกถึงแปดสิบ เซนนะคะ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้มากขึ้น สิบสามจุดหก กิโลกรัมนะคะ และ ลูกค้านะคะสามารถซื้อออปชั่นเสริมที่ เพิ่มความยาวของขาแขวนได้อีกระดับหนึ่งก็คือมีให้เลือก เจ็ดสิบ เซนกับ หนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ ก็คือว่าถ้าอย่างเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เซนเนี่ยลูกค้าสามารถเพิ่มเงินเพียง หกร้อย บาทค่ะ เพื่อเพิ่มขนาดขาแผงตัว แอล เอช จี ศูนย์แปด เนี่ยให้ยาวเพิ่มขึ้นอีก นะคะ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อย ยี่สิบ เซนเนี่ยก็คือลูกค้าต้องอาจจะเพิ่มเงินประมาณ เก้าร้อย บาทนะคะ เพื่อเพิ่มความยาวให้อีกก็น่าจะได้ประมาณสักเกือบ สอง เมตรเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับกับ ห้องลูกค้านะคะที่มีความสูงมากเนาะค่ะแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ที่มีน้ำหนักระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นของเดฟนะคะซึ่งมีชื่อว่า R Red Hanger ซี เอ็ม เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะเจ้าตัวนี้สามารถยืดยาวได้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่ง fix มาแค่นี้นะคะไม่สามารถซื้อเพิ่มซื้อ option เสริมเพิ่มได้นะคะแล้วก็ เจ้าตัวนี้ก็คือรองรับน้ำหนักได้ สิบห้า กิโลกรัมนะคะก็เหมาะกับโปรเจคเตอร์ขนาด กลางจนถึงใหญ่เลยเนาะ ค่ะแล้วก็แต่ว่าก็มีข้อแม้ว่ามีสีขาวให้เลือกเพียงสีเดียวเท่านั้นนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูขาแขวนสำหรับโปรเจคเตอร์ที่มีเครื่องขนาดใหญ่นะคะในทางร้านเรานะมีอะไรแนะนำบ้างเนาะอ่าแล้วเราก็มาดูนะคะอ่าอันนี้จะเป็นขาแขวนโปรเจคเตอร์นะคะที่ ที่รองรับโปรเจคเตอร์อ่าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะเป็นอย่างเช่นตัวโหมด Cinema Home หรือ อ่าสำหรับห้องประชุมนะคะซึ่งตัวนี้สามารถรองรับสูงสุดได้ถึง ยี่สิบ กิโลกันเลยนะคะส่วนเจ้าตัว Vertex เอช ดี สามร้อย นะคะตัวนี้ ทาง Vertex ได้ยุติการผลิตแล้วเนาะตอนนี้ที่มีจำหน่ายเลยจะมีสีดำนะคะตัวนี้สามารถรองรองรับน้ำหนักสูงสุดได้ ยี่สิบ กิโลนะคะตอนนี้และก็ยืดได้สูงสุดถึง สามสิบสาม เซนเนาะค่ะส่วน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเจ้า Grandview นะคะ อ่า จี พี ซี เอ็ม นะคะ ขีด อี สี่ห้าหกศูนย์ นะคะตัวนี้สามารถอ่ายืด ขนาดได้ตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนนะคะส่วน ส่วนหัวของ ขาแขวนเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะและก็รองรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลนะคะ ค่ะส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีของร้านเราตัวหนึ่งเนาะ อยากจะแนะนำสำหรับลูกค้าที่มีโปรเจคเตอร์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นไงบ้างคะกับการรีวิวขาแขวนแต่ละรุ่นจากทางร้านนะคะหากลูกค้าหรือท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามทางร้านเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะทางร้านเรามีทีมงานบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะคลิปนี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์คลิปให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย